สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พอกันอยู่ป่าอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ผมมาเก็บมะกะบกนะครับทุกคนครับ มันก็ยังบ่ล้นดีเฮียนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเอาไปล้างน้ำเอานะครับ นี่ครับดำๆนี้นะครับ เก็บไปไว้ท่ากินในนะครับ ท่ากินในมันนะครับ นี่ครับ จะต้องไปล้างน้ำก่อนนะครับ อืม เป็นในกระบอกนะครับ นี่เปียกนองอย่างอ๋อบ่เบิดเลยนะครับ เก็บไปล้างตักแดดไว้นะครับ ครึ่งตะกร้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำให้เบิ้งนะครับ ทุกคนครับ นี่ มาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะล้างให้เบิ้งนะครับ ล้างมะกะบกนะครับ ลองน้ำในป่ายังมีน้ำอยู่นะครับ เบิ่งไว้ในกันเละๆเน่าๆนะครับบนน้ากินเลยนะครับ ผมมีล้างให้เบิ่งนะครับ นี่ครับทุกคน ล้างเรียบร้อยครับ เอาเปียกเละๆข้างนอกออกนะครับ อันนี้หอยกระหอกกินนะครับ ก็ออกมาแบบนี้นะครับ ไปตากแดดก็หากินได้เลยนะครับ กลับบ้านแล้วครับ นี่ครับ บางต้นก็ยังดิบอยู่เลยนะครับ บางต้นยังดิบยังบ่เน่าเลยนะครับ ย่างกลับบ้านแล้วครับทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ